พูดเลย เอานี่เอาถ่ายให้เขาเห็นว่าข้างหลังมีมนุษย์ด้วยนะ มีมีมีเครื่องอยู่ไหมเนี่ย Don't touch. โอเค วันนี้นะ วันนี้นะคะ ทุกคนก็คุณครูก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะคุณครูอยู่ที่มาแปดปีแล้ว มาแปดปีแล้วนะคะ ก็คิดว่า อยากจะทำบุญน่ะ เหตุผลที่ทำบุญเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ทำงาน ก็ทำแต่บุญ แล้วก็มีนักเรียนที่เขามีกำลังอ่ะ มีกำลังหมายถึงว่ามีกำลังใจ มีกำลังเงินเขาก็ช่วยคุณครู ได้ได้ทำบุญ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี จะคืน จะคืนบุญเนี่ย ให้กับให้กับพวกเขาอย่างไร ใช่ไหมคะ แต่การคืนบุญให้เขาพวกเขาอย่างไรเนี่ย คุณครูไม่ได้ไม่ได้คืนให้เขาโดยตรง เข้าใจไหมคะ คุณครูคืนโดยผ่านสังคม สังคม ดีไหมคะ ถ้าสังคมเราดี แล้วเราเดินไปไหน เราก็ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องวิตกว่าจะโดนโจรโดนอะไรเนี่ย ดีไหมคะ แต่เราจะทำได้ยังไงคะ ถ้าเกิดคนในสังคมไม่ช่วยกัน จริงไหมคะ
จริง
คนในสังคมช่วยกัน ถ้าคนในสังคมช่วยกันได้เนี่ยใช่ไหมคะ ประเทศชาติก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้งบประมาณมากับมาในการพัฒนาคน แต่เราจะช่วยสังคมได้อย่างไร เราต้องพัฒนาตนเอง เราต้องเริ่มพัฒนาที่ตนเอง ใครจะพัฒนาเราได้ไหมคะ จะมีใครช่วยเราพัฒนาตัวเราเองได้ไหม คุณคุณคุณพ่อคุณแม่ช่วยเราได้ไหมคะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่พูดยังไงเราก็สดับวัดบานสดับวัดบานอ่ะ คุณพ่อคุณแม่พูดจะปากฉีกถึงหูแล้ว ทุกคนมี excuse ใช่ไหมคะ ทุกคน excuse เพราะนั้นคุณครูก็อยากจะเริ่มที่พัฒนาที่ตัวเอง พอพัฒนาตัวเองได้ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ ถ้าเราเป็นเราอยากให้คนอื่นรักเราเพราะรักเราเพราะสงสาร หรือให้รักเราเพราะเราเป็นคนดี ตอบคุณครูสิคะวารีนะ
รักเราเพราะเราเป็นตัวของตัวเอง
ไม่ คุณครูมีคำถามสองอย่างคือรักเราเพราะสงสาร หรือรักเราเพราะเราเป็นคนดีหรือรักเราเพราะเป็นคนสวย
เพราะเราเป็นคนดี รักเราเพราะเราเป็นคนดี
อ่า ทำไมคะ เพราะสงสารเรา
เป็นคนดีค่ะ
อ่า เป็นคนดี อลิสละ อลิส อลิสคริสตัน
อยาก ก็อยากให้ทุกคนคิดว่าเราเป็นคนดีค่ะ
อ่า น่ารักมานั่งตรงนี้สิ มัน มันอ้วน มันมองไม่เห็นนะ มานั่งตรงนี้ โอเค น่ารักยังไงคะ
เราเป็นคนดี
เป็นคนดี แล้วเป็นคนอ้วนด้วยนะ โอเค โซพิมคะ
เป็นคนดีค่ะ
ค่ะ ลานี
เป็นคนดีค่ะ
โอเค โซเพีย เป็นคนไม่ดี เป็นคนอะไร
เป็นคนดี เป็นคนสวย
เป็นคนดี
เป็นคนหล่อ
อ่า พี่ออย
เหมือนกันค่ะ
เป็นคนดีนะคะ เนี่ยเราทำยังไงให้เป็นคนดีได้ ต้องเข้าวัดไหม คุณทุกคนคิดว่าคนในวัดเป็นคนดีไหมคะ
ไม่ ไม่
ก็มีคนดีบ้าง ไม่ดีบ้าง แต่คนดีแบบไหนที่เราต้องการล่ะคะ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
มีน้ำใจ
มีเจตนาดี
เจตนาดียังไงดีอ่ะ ฉันอยากจะกอดเธอเนี่ยเจตนาดีมากเลย อะไร เจตนาดียังไงอ่ะ
ช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเหลือคนอื่น น่ารัก เราอยากได้คนดีแบบไหนลองบอกคุณครูสิ
เป็นคนที่มีน้ำใจ
เจลิส
เอ่อ เป็นคนที่ช่วยช่วยเหลือกันและกัน
อ๋อโอเคโซคิม
เป็นคนที่แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วมีน้ำใจ
โอเค ลานี่
เป็นคนดีแบบว่ามีน้ำใจอยากจะช่วย
คนอื่นนะอ้าวโซเฟีย
เอ่อ ไม่ทำเดือดร้อนให้คนอื่น
แบบไหนล่ะคะ
ก็
กินเสียงดัง อย่างนี้เดือดร้อนไหม
บางครั้งก็เดือดร้อน
เดือดร้อนไหมคะ ทำไมถึงเดือดร้อนเพราะเรารำคาญใช่ไหมทำให้คนอื่นรำคาญใช่ไหมอันนี้เดือดร้อนไหมเราตดปี๊ดออกมาคนเหม็นรำคาญไหมอ่าโอเคทีนี้เข้ามาค่ะ ใช่ไหมคะอ่าเจ๊ออยคิดว่าเราอยากให้เราอยากได้คนดีแบบไหนอะคะ
ดียังไงก็ได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อ่าก็คือก็เป็นคนซื่อสัตย์นั่นเองซื่อสัตย์ต่อคำพูดตัวเองทำแล้วยัง
ฮะ
ทำแล้วยัง
ทำแล้ว
ใช่
เราเป็นคนซื่อสัตย์ใช่ไหม
ทั้งต่อหน้าและลับหลัง
ซื่อสัตย์อะไรบ้าง
อันนี้ดีต่อหน้า
ไม่ไม่พูดโกหก
โอ้ไม่พูดโกหกคือซื่อสัตย์ต่อคำพูดของตัวเอง เป็นคนที่ตัวเองพูดอยากได้เนี่ยเป็นทำหรือยัง
ทำ
ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่เราอยากได้จากคนอื่นน่ารักทำหรือยัง
ใช่
ทำแล้ว
ทำแล้วทำมากแล้วทำน้อย
เรา
ทำตามอารมณ์
ใช่
มีอารมณ์ก็ทำไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำไม่ผิดนะคะ นี่คือการพัฒนาตัวเองถ้าเรารู้ตัวเองได้เราจะพัฒนาตัวเองได้เข้าใจไหมคะถ้าเราไม่รู้คุณครูก็จะบอกให้โอเคค่ะลิสคะ
ค่ะ
ที่ตัวเองบอกว่าอยากช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยตัวเองทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
โอเคทำแล้วตอนนั้นเราทำเรารู้สึกยังไง
รู้สึก
เราแบบไม่สบายใจเลยทำกับคนนี้แล้วฉันไม่สบายใจเลยฉันทำคนนี้ฉันสบายใจมากมีความรู้สึกอย่างนี้ไหม
รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ
อ่าบางครั้งนี่เรามีไหมที่เราไม่ไม่สบายใจไหมที่ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย
ก็ถ้าเราช่วยคนนั้นแล้วแต่ว่าคนนั้นคือว่าแบบว่าเรามองว่าเขาเป็นคนดีแต่ว่าลับหลังเนี่ย
ไม่คุณครูถามว่าเราที่เราช่วยแล้วเนี่ย บางครั้งเรามีความสุขบางครั้งเราไม่มีความสุขมีไหม
มีค่ะ
โอเค ตอนที่เรามีความสุขเนี่ยเราให้โดยที่เราไม่หวังอะไร
ใช่
ตอนที่เราไม่มีความสุขคือเราหวังอ่ะเราอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยทำให้เราไม่มีความสุขนะคะอ้าวโซคิม เราอยากมีน้ำใจเราช่วยแล้วยัง เรามีให้คนอื่นแล้วยังเราอยากได้คนอื่นอ่ะ
มีแล้ว
อ่ามีแล้วนะคะโอเคแล้วนี่
มีแล้วค่ะ
มีแล้วนะมีมากหรือมีน้อยทุกคนตอบตัวเองนะคะไม่ต้องตอบคุณครูเพราะ ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนช่วยตัวเองพัฒนาตัวเองเราต้องไม่โกหกตัวเองเพราะการโกหกตัวเองคนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ไหมคะ
รู้
เราทุกข์ไหม
รู้
ทุกข์นะคะเราทุกข์อยู่ในใจเราตลอดเวลาโสเพียนะคะ อยากจะยังไงไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเราทำหรือยัง
ทำแล้วครับ
ทำมากเกินไปไหม
ทำมากครับ
ทำมากเกินไปบางทีมันก็ทำให้เราทุกข์นะ เช่น เกรงใจทุกสิ่งทุกอย่าง เกรงใจทุกสิ่งทุกอย่าง จนกระทั่งใจของเรามันอ่อนใช่ไหม ไม่มีกำลังอะ ทำให้เราไม่มีความมั่นใจตัวเอง เรารู้สึกว่าฉันด้อยค่ากว่าคนนี้ ฉันด้อยกว่าคนนี้ ฉันเกรงใจ ความเกรงใจของเราอาจจะสร้างทุกข์ให้กับตัวเราเอง โดยที่เราไม่รู้ตัว ถามว่าความเกรงใจดีไหม ดี แต่ถามว่ามันมากเกินไปมันก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ใจเราอ่อนลง แล้วทำให้เราโดนแบบกดตัวเองลงอ่ะ เข้าใจไหม กดตัวเองโดยที่เราไม่รู้ตัว โอ๊ย ฉันจน ฉันไม่ดี ฉันไม่หล่ออะไรเงี้ย มันทำให้ค่าของเราไม่มี เพราะเราดูถูกตัวเอง เข้าใจไหมคะ อ้าว เจ๊ออย มีหรือยัง จริงเหรอ โกหกตัวเองไม่ได้นะ อ่ะ โอเค ชาลี เมื่อกี้ก่อนที่ชาลีจะมาเราถามว่า ชาลีต้องการอยากได้คนดีแบบไหน อยากได้คนดีแบบไหนคะ ที่ตัวเองต้องการ อยากให้มีคนดีเป็นเพื่อนเนี่ยแบบไหน กำลังตื่นอ่ะ เพิ่งตื่นอ่ะ
ไม่ใช่
อ่ะ ตอบสิ
เออ คนซื่อสัตย์
คนซื่อสัตย์ แล้วจี แล้ว เอ่อ ชาลีซื่อสัตย์ไหม คิดว่าตัวเองซื่อสัตย์ไหม
ก็มีบ้าง
อ่า ก็มีบ้างนะคะ ต้องมีโกหกบ้างใช่ไหม มันเรื่องปกตินะคะ ของมนุษย์ทุกคน ของมนุษย์ทุกคนนะคะ คุณครูก็เป็น คุณครูก็เป็น คุณครูก็เป็นอย่างที่พวกเราพูดมาทุกคนเลยนะคะ ไม่มี ไม่มีอะไรที่คุณครูไม่เป็นนะ นินทาก็นินทา ด่าก็ด่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดาเป็นเนี่ย คุณครูก็ทำมาแล้วทั้งนั้น ตอนนี้เนี่ย คุณครูเนี่ยนะ กว่าจะรู้สึกตัวเองเนี่ย เมื่อคุณครูอายุได้ สี่สิบ กว่า เกือบห้าสิบแล้ว ถูก มัน too late อะ ชีวิตมันหายไป ชีวิตมันหายไป ที่เราจะทำความดีมันหายไป เพราะฉะนั้นชีวิตของครูจาก จากอายุ สี่สิบห้า ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ครูต้อง speed ในการทำความดี แล้วมันรู้สึกว่า อุ๊ย มัน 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 rush มันเร่งรีบมากอะ แล้วพอเราเร่งรีบมากปุ๊บ เราก็จะไปบังคับคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้เนี่ย มันไม่ถูก ก็เลยคิดว่า เออ ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะมาบอก ถึงวันนี้คุณครูพูดจบนะ พวกเราไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร แต่คุณครูได้มีความสุขมากที่ได้บอก ถึงแม้จะเป็นไม่ ไม่กี่คนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าสิ่งที่คุณครูพูดณวันนี้ แล้วมันสามารถทำให้ชีวิตเรามันเปลี่ยนได้ ก็ไปทำนะคะ ทำยังไงคะ ก็คุณครูกำลังจะบอกต่อไปนี้ว่า หนึ่ง คุณจะเป็นคนดีไม่ได้เลย พัฒนาตัวเองไม่ได้เลย ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองก่อน อยากไหมคะ อยากให้คนชมไหม โอ้ยลูกใครเนี่ย น่ารักจังเลย ไม่ใช่แบบ อุ้ยลูกใครเนี่ย ทำไมพ่อแม่ไม่สั่งสอนเนี่ย อย่างนี้ชอบไหมคะ แบบไหนชอบ แบบไหนชอบ โหลูกใครเนี่ยน่ารักจังเลย พ่อแม่สอนดีมากนะ จริงๆพ่อแม่อาจจะสอนเรา แต่ด้วยความดื้อของเรา เราอาจจะไม่ฟังก็ได้ ใช่ไหมคะ เราเป็นไปได้ไหมคะ ที่เราจะให้คนรักเรา รักเราแต่ไม่ใช่สงสารเรานะ เห็นแล้วว่าโอ้โหเด็กคนนี้อยากจะช่วยเหลือ อยากจะดูแล อยากจะทุกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้อะ กับโอ้โหเด็กคนนี้น่าสงสารจังเลย ความสงสารเนี่ยให้ไปครั้งหนึ่งนะ ให้ไปครั้งเดียวเนี่ยนะ ถ้าเราคุณทำตัวไม่ดี ความสงสารที่เขาจะให้คุณมันก็หมดไป เคยดูข่าวไหมคะ เคยเห็นข่าวไหม คุณเชื่อข่าวไหม ดูข่าวแล้วเชื่อเลยไหม เชื่อเพื่อนไหม โอ้ดื้อมากนะ ไม่เชื่อใครเลยนะเนี่ย เชื่อตัวเองไหม ฮะ เชื่อตัวเองนะ วันนี้ก็ดื้อมากเกินไปนะ ไม่เชื่ออะไรเลยนะ เนี่ยนะ เพราะคนเราเนี่ยมันเชื่อตัวเองก็ดีนะคะ แต่ต้องเชื่อยังไงคะ เชื่ออย่างคนที่มี มีอะไรนะคะ เอ่อ เขาเรียกเชื่ออย่างคนมีปัญญา คนมีปัญญาไม่จำเป็นต้องเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะ ไม่ใช่นะคะ ปัญญาที่เราคิดได้เอง ที่เราสอนตัวเองได้ที่ข้างใน ใช่ไหม ถ้าเราสอนตัวเองไม่ได้ใครก็สอนเราไม่ได้หรอก คุณครูอยากจะป้อนอาหารให้อะคุณไม่อ้าปากอะ ไม่อ้าปากอะ สอนป้อนได้ไหมคะ บีบปากได้ไหม ได้ แต่คุณก็ต้องคายทิ้งออกมา เพราะคุณไม่อยากกินไง ใช่ไหมคะ เพราะเราต้องให้คุณ ให้คุณอยากกินเอง ให้คุณอยากรู้ว่าอาหารอันนี้มันดีเอง อุ้ยอร่อยนะ ลีดากินไหม กินไหม ไม่กินหนูไม่ชอบ คุณปฏิเสธก่อนเนี่ย คุณยังไม่ลองเลย อันนี้คือเขาเรียกคนอ่อนแอ เขาเรียกคนอ่อนแอใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยคิดว่าเราจะมานั่งทำ โปรเจกต์นี้ขึ้นมา โปรเจกต์ของคุณครูก็คือหนึ่ง สร้างคนกลุ่มเล็กๆ ให้เป็นคนดี เป็นคนดีหมายถึงว่ายังไงคะ เราไม่ต้องชมกันเอง เรารู้สึกตัวเองด้วยเองว่าเราดีหรือไม่ดี เวลาเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ย เราอยากเป็นมนุษย์ที่แตกต่างจากคนอื่นไหมคะ ใครเห็นเรารู้เลยว่าไอ้เนี่ยโหรัศมีมันมาไกลมากอะแบบมันดูเลยออร่าว่านี่เป็นคนดีอะอยากไหม ไม่อยากทำเลย คนนู้นก็ทำ คนนี้ก็ทำ คนนี้ก็ทำ ตกลงนี่ไอ้คนดีๆไม่เคยดู ไปดูไอ้คนไม่ดีทั้งหมด เราก็เป็นคนปกติในสังคมอะแล้วมันจะเปลี่ยนสังคมได้ไหมคะ
No.
ไม่ได้ค่ะ เพราะคุณว่าเออสังคมมันเป็นแบบนี้จริงๆเราไม่ใช่นะคะ โลกมันกำลังเปลี่ยน โควิดมันกำลังจะพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปจากชีวิตเรา แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิด เราไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เปลี่ยนชีวิตได้ เราเปลี่ยนได้เด็กๆนี่เลยดีนะคะ วันอาทิตย์ทำอะไรคะปกติ
เรียน
เรียนอะไร เรียนทั้งวี่ทั้งวัน เรียนแล้วรู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยรู้
เออ ไม่ค่อยรู้แล้วคุณเรียนทำไมวะ
เรียนอยู่ค่ะเรียนพิเศษ
เรียนพิเศษนะ แต่ชีวิตไม่พิเศษเลย เรียนแต่พิเศษพิเศษแต่ชีวิตปกตินะคะ อันนี้ล่ะน่ารักทำอะไร
ลงมาทำงาน
ทำงานทุกวันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ
ช่วยงานพ่อแม่ที่บ้าน
ช่วยงานพ่อแม่ทำอะไร ช่วยกิน
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเหรอ
ช่วยทำอาหาร
ช่วยนอน ช่วยทำอาหาร ถ้าอาหารที่กินไม่ได้เหรอ
ได้
อ๋อได้นะ ชาลีทำอะไรคะวันอาทิตย์
อยู่บ้านทำงานบ้าน
ทำงานบ้านเหรอ แต่ที่ไม่สะอาดนะนะ จาจีวีทำอะไร
ทำ thesis
ทำทีสิทธิ์อะไรเห็นแกปั่นจักรยานทุกวันเอาเจ๊ออยไม่ต้องมาอ่ะก็คิม
ทำงาน
อ๋อลานี
ทำงานแปดโมงเรียนด้วย
โอเค แปดโมงถึงถึงห้าโมงอ้าวโซเฟีย
ทำงานครับ
เอาแล้ววันนี้ทำไมมาทำไมอ่ะ วันนี้ทำไมมา
ทำ ทำงานกับครูครับ
อ๋อ แล้ววันนี้ทำไมมา เพราะทุกคนว่างไม่ว่างหมดเลยนี่ทำไมมาคะ
รู้ว่า
ทำไมมา ฮะ
รู้ว่า
วันนี้ว่างอ๋อ
อยากจะมาช่วยคน
อยากจะมารู้น่ารักวันนี้ทำงานทำไมอยากมามาฟังอ่ะเพราะโดนบังคับ
ไม่
เหนื่อย
อยากมาฟัง
เอามาฟังอ่ะอลิวันนี้ก็ตัวเองทุกคนเนี่ยฟังแล้วไม่มีใครว่างสักคนหนึ่งแล้วทำไมจึงอยากมาคะ
อยากมาได้ความรู้ค่ะ
ค่ะอ่ะชาลี
ก็ทำงาน
แม่บังคับมา
ก็ทำงานอยู่เป็นโมง
ถ้าแม่บังคับมาต้องขอบคุณแม่นะว่าเออแม่โอเคค่ะจีวีทำไมคุณครูบังคับมาโอเคอ่ะเจ๊ออยนี่ก็บังคับนะอ่ะโสเพียคะ
มาตัวเองครับ
มาตัวเองทำไมถึงมาคะทำไม
อ่าเพราะว่ามาอยากรู้เอ่อ ความดีครับ
ความดีนะโอเคชลานีทำไมบังคับ งานบังคับมา งานบังคับมา
ไม่ใช่ค่ะไม่ค่ะไม่ใช่ก็อยากได้ความรู้
อ่า โอเคใช่โซคิมทำไมคะทำไมถึงมา มาฟังตรงนี้
ได้ความรู้เพิ่ม
อ่า คืออย่างนี้นะคะทุกคนเนี่ย คุณครูฟังนะทุกคนไม่ไม่ว่างหมดเลย ไม่ว่างจะด้วยเหตุอะไรก็ตามจะเรื่องที่มีสาระหรือไม่มีสาระก็ตามเพราะพวกเราก็ยังตัดสินใจมามาเพราะอะไรอยากจะรู้ไง อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คนที่รักตัวเองจะต้องพยายามหาสิ่งใหม่ๆใส่เข้าไปในตัวเองแล้วเพื่อจะมาแอพพลายกับตัวเองให้ได้ ไม่มาหรอกหนูรู้แล้วหนูไม่ทำอะไรเงี้ยคือคนนี้คือคนไม่ไม่ต้องไม่ต้องพัฒนาเลยอะ ไม่ต้องพัฒนาเพราะว่าหนึ่งเขายังไม่รักตัวเองไม่รู้จักตัวเอง เขาต้องพัฒนาอันดับสุดท้ายๆเข้าใจไหมคะแต่ทุกคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าในภาษาพระเขาบอกว่าต่างคนต่างมีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองด้วยระยะเวลาที่ไม่เท่ากันที่ไม่เท่ากันนะคะ การที่พัฒนาตัวเองเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับศาสนา แต่รู้ไหมว่าศาสนาพุทธเนี่ยเขาไม่ได้สอนให้เราเป็นพระ ไม่ได้สอนให้เราเป็นแม่ชีไม่ได้สอนให้เราเป็นนักบวช เขาสอนให้เราเป็นฆราวาส รู้จักฆราวาสไหม ฆราวาสก็คือเป็นบุคคลธรรมดา เป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาที่มีศีลและธรรมนำพาชีวิต ศีลก็คือศีลห้า ศีลห้ารู้จักไหม
รู้จัก
ศาสนาอะไรเนี่ย
ศาสนาพุทธค่ะ
คิดว่าไม่มีศาสนาจะได้ให้ออกไปนะคะ โอเคศาสนาเนี่ยนะเขาสอนไม่ได้สอนนักบวชนะคะไม่ได้สอนนักบวชไม่ได้สอนแม่ชีสอนทุกๆคนเพราะเราจะมีศีลกำกับ ศีลกำกับคือศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วแต่ว่าใครจะอยู่ณตำแหน่งตรงใดเช่นพวกเราเนี่ยเป็นฆราวาสธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราต้องมีศีลห้าให้ครบ ศีลห้านะคะศีลแปดคือแม่ชีคนนี้ที่อยากจะแบบให้ชีวิตตัวเองแบบไม่ไม่มีปัญหากับชีวิตเลยก็ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อคือพระสงฆ์ อันนี้คือหลักของศาสนา ศีลห้ามันจะช่วยให้เราชีวิตยังไงคะ หนึ่งทำไงคะไม่ฆ่าสัตว์ นะไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมแต่เราต้องกินหมูอ่ะ อ่าถ้าเราไม่กินหมูเราไม่ได้นะอันนี้มันก็บาปนะคะแต่เราไม่ได้ไปสั่งให้เขาฆ่าเราก็บาปน้อยเพราะพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่าบาป หนึ่งทำได้ไหมคะเราเป็นเราไม่ได้เป็นคนฆ่าทำได้ไหม
ได้
ได้ตบยุงไหม
ไม่ตก
ตบตบทุกวันอะยุงกัดยุงกัดยุงกัดทำไมยุงกัดอะ ทำไมยุงกัด
มันหิว
มันหิวเพราะอะไรเพราะหนึ่งประตูเปิดมาแล้วคุณก็ไม่ปิด ประตูเปิดมาก็ไม่ปิดพอยุงมันก็เข้า น้ำข้างบ้านไปมีเราก็ไม่เอายาไปใส่มันไม่ไปทำไม่ไม่ให้มันสร้างลูกยุงเพราะเราเราไม่ได้สนใจไง พอเราไม่สนใจมันก็เราก็ฆ่ายุงได้ หรือมดรู้จักมดไหมมด
จ้ะ
เราเห็นไหม
เห็น
ในในครัวบ้านใครไม่มีมดบ้าง มีทุกบ้านแหละ เพราะอะไรเพราะมดมันชอบกินเศษอาหารไง แต่เวลาเราถูบ้านทำความสะอาดบ้านเราไม่ได้สนใจเรื่องเล็กๆเลย มดมาก็ทำไงอุ้ยมดมาอีกแล้วแล้วก็ฆ่ามดทำมดเพราะอะไรเพราะเราสติเราไม่มี ใช่ไหมคะ การที่เราฆ่ามดหนึ่งตัวก็คือเราเจตนาฆ่าแล้ว เอ๊ะทำไมให้แม่มีมดอ่ะแม่มีมดอ่ะ ก็เราก็ต้องทำให้มันสะอาดไง จริงไหม
จริง
เราชอบความสะอาดไหม
ชอบ
ชอบแต่มดมันไม่ชอบความสะอาดมดมันไม่ชอบความสะอาด ถ้าความสะอาดมันจะไม่มา เพราะมันไม่มีอะไรจะกินนี่มันชอบเป็นความสกปรกไงใช่ไหมคะ สองอะไรห้ามลักทรัพย์ ลักไหม
ไม่
จริงเหรอเราไปก๊อปปี้เพื่อนเวลาเรียนหนังสือ ฮะ ลักทรัพย์ไหม ลักทรัพย์เพราะเราไม่ได้ทำเองไง เราไปขโมยก๊อปปี้จาก Google มานี่คือลักทรัพย์นะ ลักทรัพย์ แต่ว่ามันเป็นความรู้ไงเรามาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเปลี่ยนจากจึงเป็นโซเป็นอะไรเงี้ยนิดหน่อยไงใส่และใส่แอนเข้าไปนี่เป็นของเราแล้ว คำว่าคำไม่มีมึงอ่านไปอ่านมานี่คือนี่คือนี่ ถามว่ามันมันก็บาปนะก็บาปน้อยหน่อยโอเคห้ามประพฤติผิดในกามเราเด็กๆคงไม่มีแต่มีไหมอุ้ยคนนี้มีแฟนน่าจะเป็นฉันนะเนี่ยแอบแอบคิดในใจใช่ไหมโอ้ถ้าเราได้แฟนคนนี้บ้างถ้าคนนี้เป็นแฟนฉันนี่คือเราก็มีเจตนาใช่ไหมประพฤติผิดในกามคือเราไม่ไปแย่งคู่คนอื่น แต่เราเป็นคิดในใจได้ไหมโอ้ยทำไมคนนี้หล่อจังเลยถ้าเป็นแฟนฉันจะดีมากนะอยากเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยมีไหมมีนะคะมันเป็นความคิดไงนะคะแล้วสี่คืออะไรก็ห้ามโกหก ห้ามโกหก โกหกเนี่ยเราห้ามได้ไหม บางทีก็ไม่ได้นะคุณครูก็ยังไม่ได้นะทุกวันนี้มาก็มาโกหกนักเรียนนะอ้าวจริงๆนะอ่าก็โกหกมันก็ต้องโกหกนะถามว่าโกหกดี ให้คนเป็นคนดีเราก็บาปนะแต่บาปน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดโกหกไงโกหกมันไม่ได้มีแค่โกหกอย่างเดียวนะหนึ่ง พูดคำหยาบรู้จักคำหยาบไหม โอเคสองพูดส่อเสียด ส่อเสียดเข้าใจคำว่าส่อเสียดไหม อืมทำไมเนี่ยทำใส่กางเกงคิดว่าตัวเองสวยสิอะไรเงี้ยอะไรอ่ะเรียกส่อเสียดนะคะหรือพูดกระทบกระเทียบพูดประชด อะไรเนี่ยพวกนี้มันเป็นบาปทั้งหมดนะอะไรที่เป็นคำพูดทั้งหมดที่ทำให้คนอื่นเป็นทุกข์อันนั้นคือเป็นศีลข้อสี่ทั้งหมด นะคะบางทีเราสนุกไงเราก็เอ้ยพูดไปแล้วไม่หนูไม่คิดอะไรแต่เพื่อนเราคิดอย่างเงี้ยแต่เราก็จะห้ามไม่ได้ไม่ให้เพื่อนคิดไม่ได้นะคะอันสู่ห้าอันที่ห้าคือห้ามดื่มสุรา ใครดื่มสุราบ้างโซเฟีย ผมไม่ดื่มสุราผมดื่มเบียร์กับไวน์ ใช่ไหม เคยไหมดื่มน้ำน้ำอะไรนะผลไม้กินแล้วเมาพูดไม่รู้เรื่องมีไหม หนูหนูไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์หนูกินน้ำผลไม้น้ำองุ่น น้ำองุ่นรู้จักน้ำองุ่นไหม น้ำองุ่นที่มีสีนิดหน่อยอ่ะมีสีแดงสีขาวอะไรเงี้ย นะคือไม่ได้กินไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์คุณครูไม่ได้สอนอะไรครับครูบอกว่ากินอะไรก็ตามที่เราให้หมดสติสิ่งนั้นมาเรียกว่าศีลข้อที่ห้าใช่ไหมคะห้าข้อนี้ห้าข้ออย่างเดียวเนี่ยนะนี่คือหลักในการดำรงชีวิตของเรา หลักในการดำรงชีวิตที่เราให้เป็นคนดีได้ให้คนอื่นเห็นได้ แต่ในระหว่างที่เราจะปฏิบัตินี่ได้เนี่ยเราต้องมีวินัย ความซื่อสัตย์ เราไม่ซื่อสัตย์กับใครไม่ได้เลยถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เข้าใจคำซื่อสัตย์ต่อตัวเองไหม
เข้าใจค่ะ
เราเป็นเด็กๆเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ
เรียน
เรียนอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรคะ
ทำ
เราอาจจะช่วยพ่อแม่ไม่ได้ เราอาจจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านทั้งหมดไม่ได้แต่เราช่วยให้พ่อแม่ไม่ต้องมาดูแลเราได้ไหม
ได้
เราดูแลตัวเราเองตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดตัวเองให้สะอาดเรียบร้อยเตรียมของตัวเองให้เรียบร้อยในเรื่องของตัวเองให้ได้เรียบร้อยก่อนแม่จะได้ไม่ต้องเฮ้ยชาลีตื่นขึ้นลีดาตื่นขึ้นสิไปโรงเรียนแล้วเงี้ยคือแม่ไม่ต้องมาเสียเวลาไง คือเราทำหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราตอนนี้เราหาเงินไม่ได้เราก็มีหน้าที่คือไงคะ หน้าที่คือเรียนแล้วก็ทำสิ่งที่เราทำของเราให้ได้ก่อนพอเราทำของเราเป็นนิสัยแล้วเราก็สามารถที่จะไปช่วยพ่อแม่เราได้ พ่อแม่ก็มีลูกคนอื่นอีกต้องดูแลเราก็ไปสอนน้อง เราเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ไม่จำเป็นว่าฉันเป็นน้องฉันต้องไม่ใช่นะคะ ทุกคนสามารถเป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆได้ให้คนอื่นๆได้วินัยนี้ต้องถ้าคุณไม่สร้างนะคะทำอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ คุณก็จะเป็นคนเหมือนเดิมคนนี้ไปตลอดชีวิตของคุณ วินัยเป็นของคุณไปตลอดคุณครูเริ่มมาสร้างวินัยตัวเองนะเมื่อปีสองพันสิบนี่เองนะ เมื่อก่อนไม่กินอาหารเช้า ไม่กิน เขากินกันกูไม่กินกูไม่ยังไม่ถึงเวลากินก็ไม่กินเขาอะไรก็เขาให้ไปซ้ายฉันก็ไปขวาตลอดเพราะเราคิดว่าเราไปคนเดียวได้ เพิ่งมากินหัดกินอาหารเช้าพอเรากินอาหารเช้าเราก็ตื่นหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้ามากิน ทำไมถึงกินรู้ไหมเพราะเราไปอยู่วัดไงพอเราไปปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่กินเขาจะกินทีเราก็หิวมากเราก็กิน แล้วมันก็ดีทำไงคะเวลาทำงานอะเวลาทำงานใช่ไหม เราก็ทำงานตามปกติไปถึงเวลากินเราก็กินมันก็จะดีสำหรับเราเป็นนักเรียนเราก็เรียนไปเราก็ไม่ใช่เวลาเรียนเราก็มากินข้าวนี่คือไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง นี่คือผิดไงไม่มีวินัยให้ตัวเอง ตรงเวลา เคยตรงเวลาไหม ถ้าคุณนอนตื่นไม่ตรงเวลาทั้งหมดในชีวิตของคุณไม่มีอะไรตรงเวลาทั้งหมด ถ้าตื่นไม่ตรงเวลานะ ถึงวันนี้คุณจะไม่มีอะไรตรงเวลาทั้งหมดบนโลกใบนี้ ไม่เป็นไรนะเพื่อนก็ไปสายนิดเดียวเองเขารอเราได้นะนะหน่อยนึงนะนิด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 ไปเรื่อยมันก็กลายเป็นคนไม่ตรงเวลาคนนู้นก็ไม่ตรงคนนี้ไม่ตรงคนนั้นไม่ตรงคนนี้ไม่ตรงมันก็ไม่ตรงทั้งหมดอ่ะ แล้วเป็นไงคะเรียน หนึ่งชั่วโมงมีเวลาไปแค่สิบบางทีครึ่งชั่วโมงมานะ เพราะไม่จำเป็นหรอกนิดหน่อยนิดหน่อยเองแต่การคิดอย่างนี้คือการคิดผิดการฝึกนิสัยที่เขาเรียกว่า ผัดวันประกันพรุ่งภาษาไทยบอกว่าผัดวันประกันพรุ่งเอ้ยไม่ต้องไปไรหรอกทำพรุ่งนี้ก็เลย วันนี้ไม่ต้องทำทำพรุ่งนี้แล้วกันมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอายุเรายี่สิบสามสิบยังไม่ทำเลย ยังไม่ทำเลยใช่ไหมคะ ความสะอาด ตรงเวลามีวินัยเนี่ย คนเราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีวินัย คิดว่าจริงไหม นะ มีวินัยอะไรบ้างคะ เอาสักข้อหนึ่งเจ๋งๆเลยอ่ะสุดๆเลยอ่ะที่เห็นปุ๊บโอ้มันใช่ฉันเลยนะเอารีบบอกสิ
ไม่รู้
อ่าไม่มีไม่รู้แสดงว่าไม่มีมีไหม
ไม่
อะไรคะ
ก็ ก็ ก็เวลาไง
ตรงเวลาตื่นนอนตรงเวลาทุกวัน
ทุกวัน
น่ารัก อะไร ไม่มีวินัยเลย โอ้กินอย่างเดียวพอไม่มีวินัยก็กินกินไปจนอ้วนน่ะ ลิศ
เอ่อตื่นเช้าทุกวัน
เอาได้ทุกวันนะแล้วแต่มามาสายทุกวัน
ไม่
ทำไมคะชันมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะสุกี้มีไหม
ตื่นตรงเวลา
ตื่นตรงเวลามาทำงานไม่ตรงเวลานะฮะใช่
ยังไม่มีค่ะ
ฮะยังไม่มีเลยนะโซเฟีย
มีบ้างครับ
แสดงว่าไม่มี ยังไม่มียังไม่มีคือมีบ้างได้นะแต่ต้องพัฒนาต้องฝึกต้องฝึกนะคะมีไหมสักวันหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเรานัดฟาริดาไว้ว่าเจ็ดโมง ฟาริดามาตรงเวลาทุกๆครั้งแต่มีครั้งหนึ่งฟาริดาจะมีเรื่อง แบบมาไม่ทันแต่เพื่อนจะรอเพื่อนฟาริดาไหม มาเพราะฟาริดาบอกว่าฟาริดาเวลาไม่มาฟาริดาจะบอกถ้าฟาริดาไม่บอกหมายว่ามาเราต้องสงสัยเลยฟาริดาอาจจะไม่สบายฟาริดาอาจจะมีปัญหาอะไรเราต้องโทรไปตามฟาริดาเลยนี่นี่คือการนี่คือการตรวจสอบตัวเองถูกไหมคะตรวจสอบความเป็นวินัย โอ้ยฟาริดาไม่เคยมาสายหรอกมันจะไปไหนก็ไปวันนี้เกิดมาฟาริดาอยู่บ้านคนเดียวแล้วไม่สบายแล้วพวกเรารู้ไหมคะ
ไม่
เพราะมันเรื่องปกติไงเพราะฟาริดาไม่เคยมาตรงเวลาไม่เคยทำให้เราเชื่อใจเลยว่าเธอจะมาหรือไม่มาอันนี้ยกตัวอย่างนะอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะอันนี้ยกตัวอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ใช่ไหมคะ หน้าที่ของเราคือฝึกมีวินัยหน้าที่ของเราเด็กเราก็รู้ว่าหน้าที่เด็กอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็มีหน้าที่อย่างนี้ถูกไหมคะ พอมีวินัยแล้วความสะอาดมันจะมา เคยมีไหมความสะอาดมีไหม เราคิดว่าเราสะอาดหรือยัง เสื้อผ้ามีมีกี่ร้อยชุด
โห
มีกี่ร้อยชุด
อืมไม่เยอะ
มีไม่เยอะแต่สองสามตู้
ไม่ใช่เดียว
มีเยอะไหม มีเยอะไหม
พอดี
มีพอดีอ่ะมีเยอะไหม
พอดีพอดี
พอดีพอดีคือสองสามตู้ ส้มครีมมีเยอะไหม
พอใส่ค่ะ
โอเคร้านนี้มีเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะค่ะมีเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะนะคะ มันมีหลายเหตุผลนะคะคนที่มีเยอะคือฉันต้องการสวยตลอดเวลาชุดนี้ไม่สวยก็ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนตลอดเวลาหรือกูซักผ้าไม่ทันเว้ยไม่มีกูก็ซื้อซื้อซื้อมาใส่ ทิ้งทิ้งไปกูใส่เว้ยอะไรอย่างเงี้ยถามว่าทำไมซักผ้าไม่ทันเพราะเราจัดเวลาไม่เป็นไง จัดเวลาที่ทำงานไม่เป็น เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ โดยที่เราไม่เราไม่ทำไม่มีวินัยในการตรงเวลาไงไอ้วันนี้เราตื่นนี่ตื่นนี่ตื่นนี่ทำอะไรนี่เราก็มาซักผ้าเราก็จัดเวลาของเราเอง มันมีหลายเหตุผลนะคะบางคนอาจจะฉันจะรวยมากอะฉันอยากใส่มันก็เรื่องของเหตุผล เหตุผลที่ทุกคนคิดมันคือเหตุผลที่ตัวเองขี้เกียจ เหตุผลเพื่อให้ตัวเองชอบทำให้ตัวเองดูดีว่าฉันไม่ผิดฉัน มันมีทุกคนมีเหตุผลตัวเองหมด เหตุผลให้รู้สึกเราสบายใจในการอ้างเหตุผลอันนี้ เหตุผลที่ทำให้เราสบายใจแต่มันทำให้เราทุกข์ไหม เสื้อผ้ามีเยอะแยะทำไง ซื้อตู้อีก ตังค์ไม่มีก็ทำไมซื้อแขวนอีกซื้อไม้แขวนเสื้อซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อไปหมดเลยแล้วทำไมโอ้ยเงินก็ไม่พอใช้ทำงานก็ไม่พอแม่ให้ก็ไม่พอ มี excuse ต่อไปอีก โอ้เนี่ยพ่อแม่ให้เงินไม่พอเลยเนี่ย เพราะมันไปซื้ออะไรก็ไปซื้อทั้งหมดเนี่ย โอ้ยกินก็ไม่อิ่มเนี่ยพ่อแม่ให้เงินน้อยจริงๆทำงานเงินก็ไม่พอใช้ ต้องไปซื้อเสื้อผ้าหมดอะ ทำยังไงก็ไม่พอไม่พอเพราะหนึ่งเราไม่มีไม่มีไม่มีวินัยหนึ่งไม่มีวินัยสองความสะอาดไม่มี ทำไมความสะอาดไม่มีความเรียบร้อยไม่มีเพราะเสื้อผ้าที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าเราพับเก็บ ให้มันเป็นระเบียบ พับเก็บให้เป็นระเบียบสะอาดสวยงาม มันใช้ได้ตลอดชีวิตของเราอะใช้กางเกงตัวนู้นเสื้อยืดตัวนี้เสื้ออะไรมันสลับกันได้หมดอะแต่โอ้ยเสื้อตัวจุดนี้ก็ไม่พอใจเว้ยวนไปวนไปใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็สุดท้ายก็ลืมบางทีไม่ได้แกะถุงก็มีมีไหม ป้ายยังไม่ออกก็มียังไม่ได้ใส่ก็มีมีไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไรตอบตัวเองไม่ต้องตอบคุณครูหรอกเพราะเรามีไม่มีเราก็รู้ตัวเองถูกไหมคะเราไม่ต้องไปบอกนี่คุณครูแค่ชี้ให้เราเห็นนะคะหนึ่งสะอาดใช่ไหมไม่มีความเป็นระเบียบสามเราไม่ได้ใส่ใจกับมันอะเราไม่ได้ตั้งใจกับมันจริงๆเราคิดว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มี แต่เราคิดเคยคิดไหมคะว่า ถ้าวันนี้พรุ่งนี้มันไม่มีเราจะทำยังไง เคยตื่นขึ้นมาเจอวันวันพรุ่งนี้ไหม เคยไหม เวลาคุณตื่นขึ้นมา get up อ่ะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
วันนี้
ไม่ใช่สิคุณจะเกิดวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะพรุ่งนี้คุณตายไปแล้วนะ
วันนี้
อ๋อวันนี้
คุณต้องเกิดมาวันนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นคุณไม่มีเวลาสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่มีเวลาสำหรับวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณอยากเก่งอยากดีวันนี้คุณต้องพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้ คุณอยากแสดงความรักกับใครก็ต้องแสดงวันนี้ คนเรามันก็แปลกนะคนอยู่ใกล้ๆตัวไม่ค่อยอยากรักอยากให้คนข้างนอกนู้นไกลมากมารักเรา ไอ้เพื่อนคนนี้มันเกลียดฉันมากมันนินทาฉันเนี่ยอยากให้คนนี้มันรักฉันมากไปเอาใจไปดูแลมันไปอันนี้มันแต่แม่เราเนี่ยวิปริดาเอ้ยกินข้าวงอนแม่แม่ไม่ให้เงินไม่พูดกับแม่สองสามวันเพื่อนไม่พูดสองสามชั่วโมงร้องไห้สามสี่วัน คนเป็นเนี่ยนะนี่นี่นี่คือมนุษย์ไงอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเองอ่ะมักไม่เห็นค่า ไม่มีอะไรมีค่าเลย ไม่มีอะไรมีค่าในตัวเองเลย เห็นแต่คนอื่นเห็นแต่เรื่องของคนอื่นสำคัญเรื่องคนอื่นดีหมด เคยกอดพ่อแม่ไหม
เคย
เคยกราบพ่อแม่ไหม
เคย
เหรอพ่อแม่เป็นไงบ้าง
ก็ อ่าเพราะว่าแม่อยู่ไกลก็
อ๋อแม่อยู่ไกลนะอ๋อกราบก็กราบตรงนี้แม่ก็ไม่รู้ทำไงนะนะไม่เคยกราบพ่อแม่เลย
ไม่
ไม่เคยกอดพ่อแม่เลยแต่อยากให้แฟนกอดไหม
ครู
อะไร
ไม่มี
ถ้าแต่งงานนะใครไม่กราบพ่อแม่ไม่กอดพ่อแม่แต่งงานฉันจะไปบอกเลยนะ
ว่า
จะตบเลยนะ ใครให้แฟนกอดจะตบเลยนะนะไม่ได้นะต้องคนเป็นพ่อเป็นแม่เราวาริดามีเพื่อนกี่คนบนโลกใบนี้
ถ้าสนิทสุดก็ประมาณสามสี่คน
มีเพื่อนกี่คน
ถ้าสนิทสุดประมาณสิบห้าคน
มีเพื่อนกี่คน
ถ้าสนิทก็แปดคน
มีเพื่อนกี่คน
สองคนที่สนิทสนิทที่สุด
สองคนเอง อ๋อแสดงว่าเป็นคนไม่ดีมีเพื่อนแค่คนเดียว
<laughs> ไม่ใช่อะ
ชาลีมีเพื่อนกี่คน
มีห้าคน
How many friends do you have? พวกมากคนมาเนี่ย